นี่คือเคล็ดลับที่ผมมาบอกทุกท่าน อย่าลืมลองทำตามดูนะครับ คุณจะมีโอกาสร่ำรวยได้ สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ หลายคนเดี๋ยวนี้อยากจะรวยกันเหลือเกิน วัตถุมงคลก็มีมากเหลือเกิน ทำยังไงจะให้รวยได้ ผมมีประสบการณ์นะครับ ผมเคยไปที่ประเทศเวียดนาม ไปเดินดูร้านค้าที่สร้างวัตถุมงคลต่างๆ หลายร้านมากครับ แต่ร้านหนึ่งกลับมีคนเข้าและคนสั่งของเยอะมาก อันดับสำคัญคือเขาวางอะไรไว้ แล้วเป็นเคล็ดลับอะไร วันนี้มีคำตอบครับ หน้าร้านเขาหรือหน้าโต๊ะทำงานของเฒ่าแก่ เขาวางอันนี้อยู่ตัวนึงครับ กบคาบเหรียญครับ กบคาบเหรียญ หรือเป็นเทวดาหลิวไห่ ซึ่งผมชอบครับ ที่ออฟฟิศผมมีมากครับ ที่ร้านก็มีเยอะครับ มีทุกขนาดทั้งเล็กทั้งใหญ่ แต่มันมีพิธีอย่างนี้ครับ เวลาเรานั่งอยู่การกลางวันเราทำงาน ตั้งอยู่โต๊ะหรือตั้งหน้าบ้านหันหน้าออกหน้าบ้านครับ แต่วินาทีที่ร้านปิดครับ ร้านที่ผมไปดูเขาให้ลูกน้อง มันเป็นตัวใหญ่มากนะครับ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ถูกหันหัวเข้าบ้านหมด ทุกตัว แล้วตัวใหญ่ที่ข้างหน้าหนักเกือบเป็นตันนะครับ เขาวางอยู่บนล้อหมุนเข้ามา แปลว่าทั้งวันนี้กบคาบเหรียญหรือเทวดาหลิวไห่เนี่ย ทำหน้าที่รับทรัพย์รับพอตกกลางคืนหันกลับมาในบ้าน มาขายให้เจ้าของบ้าน เปิดร้านใหม่เช้าก็ออกไปหากิน ออกไปต้อนรับลูกค้าที่มาสั่งซื้อหมด นี่คือเคล็ดลับที่ ผมมาบอกทุกท่าน นะอย่าลืมลองทำตามดูนะครับ คุณจะมีโอกาส ร่ำรวยได้ จากเทวดาหลิวไห่ หรือคางคกคาบเหรียญนี้ โชคดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ